โรงแรม พวกคุณเป็นใคร ปล่อยฉันนะ อ๋อ เธอคือหมู่ทรงซื่อเหรอ เธอเป็นใคร ไม่ต้องรู้หรอกว่าฉันเป็นใคร รู้แค่ว่าตอนนี้เรามีศัตรูคนเดียวกันก็พอ เธอกำลังพูดถึงเซินเฟยเฟยเหรอ โยนฉันออกไปที่ถนน ถูกขอทานพวกนั้นทรมาน เซินเฟยเฟย แม้ว่าฉันจะฉีกร่างกายของเธอออกเป็นพันๆชิ้น ก็คงไม่คลายความเกลียดชังที่ฉันมีต่อเธอได้ เธอก็ดูมีสมองดีนี่ ฉันจะรักษาแขนขาของเธอเอง เพราะงั้นอย่าทำให้ฉันผิดหวังล่ะ เขาฤหาสน์นี่คือเดือนมิถุนาแล้ว ยังเหลืออีกหลายเดือนมาก นั่นมันนานเกินไปแล้ว ห้องเรียน เธอกำลังทำอะไรอยู่ ก๊อกก๊อกก๊อก เธอร้องไห้ทำไม เธอนั่งอยู่ในนี้นานแค่ไหนแล้ว ทำไมคุณถึงฆ่าเขา ไหนคุณสัญญากับฉันไปแล้วว่าคุณจะปล่อยเขาไป ข่าวเกี่ยวกับเขาถูกปิดตายนี่ เธอรู้ได้ยังไง ฉันไม่ได้ฆ่าหลิวเฉิงหยู คุณยังโกหกอีกเหรอ คุณมันสัตว์เดรัจฉานที่ฆ่าคนยังไม่ลังเล ดูสิ เฟยหนีอันไปฆ่าหลิวเฉิงหยูเองเหรอ คุณคือคนที่สมควรตาย ไม่ใช่ฉัน แล้วทำไมคุณไม่ฆ่าฉันด้วยล่ะ แค่ฆ่าฉันซะ เธอต้องการที่จะตายไปพร้อมกับเขางั้นเหรอ ฉันไม่ยอม เธอเป็นของฉันไม่ว่าจะอยู่หรือตาย ฉันจะ ฆ่าคุณ เพื่อแก้แค้นให้กับเขา เสินเฟยเธอมีสิทธิ์ทำร้ายฉันเพราะฉันรักเธอ ทำไมฉันถึงรู้สึกว่าหัวใจเจ็บปวด นายน้อย หมอ โชคดีที่มันเป็นบาดแผลบนพื้นผิวเท่านั้นทำไมคุณเสิน ต้องเป็นกลอุบายของเสี่ยวหานเทียนไม่มีทางที่จะกำจัดเขา นายน้อยเสี่ยวหานเทียนซ่อนตัวอยู่ในอังกฤษคนคนนั้นจะปกป้องเขาเป็นอย่างดีเราไม่มีโอกาสโจมตี ฉันแก้แค้นเพื่อหลู่ชงหยูแต่การกระทำของฉันถูกต้องหรือไม่ คุณเสินนอนหลับหรือยัง เกิดอะไรขึ้น ฉันมาเพื่อช่วยเธอ ช่วยฉันเพื่ออะไร เธอทำร้ายหลู่เฉินเธอคิดว่าเรื่องนี้จะแก้ไขได้ง่ายดายหรือไม่ สถานที่นี้อันตรายเกินไปสำหรับเธอ เธอจะช่วยฉันหนีออกจากที่นี่เหรอ ถูกต้องแล้วตอนนี้มีเพียงฉันเท่านั้นที่จะช่วยเธอได้ เป็นยังไง แน่นอนว่าเป็นเรื่องดีแต่ฉันได้เซ็นสัญญาทาสกับโอหยางรุยเฉินยังมีเวลาอีกไม่กี่เดือนก็จะครบกำหนดเธอต้องช่วยฉันเอาสัญญานี้ถ้าไม่เมื่อฉันหนีฉันก็ยังจะถูกพาตัวมาที่นี่ จริงเหรอสบายใจได้เรื่องนี้ฉันจะคิดแผน เธอแค่รอเวลาที่เหมาะสมฉันจะจัดการทุกอย่างให้เธอ ถ้าเธออยากออกไปจากชีวิตเขาก็ไม่รอดเธอยังจะถูกพากลับมาที่นี่ได้อีกงั้นหรอ เช้าวันที่3 โอกาสมาถึงแล้ว เขามีบางอย่างนี้ต้องจัดการ โอกาสของเธอมาแล้ว คืนนี้จะลงมือ ฉันน่ะคนที่จะพาเธอมาอยู่ข้างนอก เร็วจัง เอาสัญญามาแล้วเหรอ ไม่ แต่เมื่อเธอออกไป ฉันจะหาวิธีเอาสัญญา ตอนเย็น คุณได้กลิ่นอะไรไหม ลุงหวัง เผาใบไม้เหรอ ไม่กลิ่นพลาสติก ใครก็ได้มานี่แล้วไฟไหม้แล้ว อ้า เร็วเข้า เอาน้ำมา ดูนั่นสิ รถสีดำข้างนอก ไปเลย ฉันจัดการทุกอย่างให้เรียบร้อยแล้ว ขอบคุณ ไปเร็ว ไปสนามบิน